คือเห็นแต่ท้องฟ้าไปเลยอ่ะนะเห็นแต่ท้องฟ้าเลยแทบจะไม่มีเมฆเลยมีอยู่แค่นี้นี่เอง นะ มีอยู่แค่นี้เองนะจ๊ะ ไม่ตกหรอกหมายว่าไม่ตกแน่นอนวันนี้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนห้าโมงเย็นจะยังไงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเสียงร้องหรือเปล่านะเสียงฟ้าร้องหรือเปล่านะ คืออาการคือไม่ตกหรอกหมายว่าแต่เสียงฟ้าร้องเนี่ยบางทีแบบ <laughs> ไม่ ไม่ไม่อยากให้มีเลยอ่ะนะดูดิเมฆมีแค่นี้เองนี่กลุ่มนี้ นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้นี่ แล้วเมฆก็เป็นสีขาวด้วยนะไม่ใช่สีเทาด้วยนะทุกคน ไม่ใช่สีเทานะเป็นสีขาวนะ แสดงว่าไม่มีฝนเนาะเป็นแค่เมฆ เมฆขาวๆลอยเฉยๆนะ นะคะ เนาะ อ่าเดี๋ยวต่อไป อันนี้ดูมะละกอแหม่ม แหม่มสอยลงจนหมดนี่แล้ว มะละกอแหม่มต้นนี้ได้หลายตังค์เหมือนกันนะทุกคน เนี่ย เนี่ยมะละกอต้นนี้แหม่มได้หลายตังค์นะ ลูกละยี่สิบยี่สิบนะคะแหม่มได้ตั้ง แปดลูกแล้วนะมะละกอต้นนี้นะแหม่มได้แปดลูกแล้ว นะจ๊ะ ลูกละยี่สิบยี่สิบนะมะละกอต้นนี้นะป๊าดเห็นไหมจิ้มจิ้มไว้นะอะไรก็ได้นะ แบบสบายๆเนาะ เราไม่ต้องไปไม่ต้องดูแลเยอะคือเออนะ ก็แค่ ก็แค่เออถ้าหน้าแล้งก็รดน้ำให้ก็นิดนึงเนาะ อ่า นะแม่นิวบอกว่าเมื่อคืนที่บ้านทั้งฝนทั้งลมไฟดับสองคืนแล้วโอ้จริงเหรอแม่นิว แต่ของแหม่มก็ฝนตกนะฟ้าร้องตกไม่เยอะแต่ฟ้าดังนะคะแหม่มจึงไม่ได้ไปไหนเลยไงทุกคนนะคะ คุณธนงดงพญาไฟขอบคุณครับคุณธนงบ้านไร่ คุณธนงบ้านป่าขอบคุณครับ ที่มาทักทายครับผม เนาะอืมของแหม่มที่ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าฟ้าร้องนะคะทุกคนฝนตกไม่แรงค่ะแต่ ดังมาก ฟ้าร้องดังมากเกินไปเนาะ นะคะ นี่นะ อืมนี่ นะ นี่ ได้แปดลูกแล้วก็รออีกสองลูกนะอีกลูกก็สองลูกนี้มะละกอสองลูกนี้ก็ สองลูกนี้ก็สองลูกนี้ก็ เอ่อ ได้แล้วแหละคือถ้าตำส้มตำก็ได้อยู่นะแต่ยังไม่เหลืองนะ นะยังไม่เหลืองเนาะเพราะเราจะรอให้มันเหลืองนะเราค่อยสอยเขาลงมานะคะ นะ เนาะเหลืออีกสองลูกนะแล้วลูกต่อไปก็ยังลูกเล็กอยู่ อันนี้เราสองลูกนี้เนาะ สองลูกนี้เหลืองก็ได้ลูกละยี่สิบก็ลูก ลูกละยี่สิบก็สี่สิบบาทก็โอเคมะละกอต้นนี้ได้สองร้อยบาทนะคะอืมตั้งแต่ปลูกมาได้สองร้อยบาทโอเคละ นะได้ค่ากาแฟละนะ ดีที่จิ้มไว้เนาะ เนี่ยที่จิ้มไว้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะพูดถึงเนาะ เพราะปกติส้มตำแหม่มก็ไม่ค่อยได้กินหรอกนะ นานจะกินทีนึง แล้วแหม่มก็ส่วนมากก็จะซื้อเนาะเพราะว่า มันต้องมา ส่วนมากแหม่มจะกินอ่า ส่วนมากแหม่มจะกินตำไทยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าตำไทยมันต้องซื้อเครื่องเยอะใช่ไหมเราก็เลยเราก็เลยไปซื้อเอาง่ายๆสบายๆเนาะเตรียมเครื่องเยอะนะตำไทยเนาะ นะคะ คุณอุภาให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณหัวใจพลังบวกมานะคะขอบคุณคุณอุภาจ้ะ คุณธนงบ้านในขอบคุณครับคุณธนงบ้านนอกขอบคุณครับคุณธนงดงบังขอบคุณครับที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะคุณอุภาก็ให้ความรักมานะคะขอบคุณทุกท่านนะคะแปดท่านนะที่จอดอยู่นะสามสิบกำลังใจขอบคุณนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ที่ไหนตกไหม มีที่ไหนตกมั่ง ตอนนี้มีที่ไหนตกมั่งจ้าโอ้โหอ่าเมฆเริ่มมา เมฆมาก้อนเดียวแต่ก็เมฆมากลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็สวยอยู่นะ แต่ฟ้าเป็นสีฟ้าทั้งผืนเลยค่ะ เมฆแทบจะไม่เห็นเลยค่ะตอนนี้นะ นี่ดูสินะคะเป็นสีฟ้าทั้งผืนเลยอ่ะ สีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินสีน้ำทะเลน่ะเป็นเป็นอย่างนี้ทั้งผืนเลย มีก้อนนี้ก้อนเดียวที่เป็นเมฆนะคะนี่นี่ก้อนนี้กลุ่มนี้นะ แต่ก้อนนี้สีสวยเหมือนกันนะเมฆหนาเนาะแต่เป็นสีขาวจั๊วะเลยสวยค่ะ นะคะ เนาะ นะขอบคุณนะคะสาม